ใส่น้ำตาลปิ๊บลงไปครับผม ใส่ให้มันโงยตุ๊บเช่นเคยนะครับ ลงไปในครก อ่า แล้วก็หยองบางมันเช่นเคยครับผม อ่า เสร็จแล้วก็ใส่กะปิลงไปครับผม กะปริมาณนะครับ ให้มันโงยตุ๊บเช่นเคยเข้าไปในครกนะครับ สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู น้ำพริกกะปิ ผักทอดผักต้มปลาทูนะครับ กินข้าวเที่ยงกับลุงเอ็กพาแซ่บครับผม ไปตำน้ำพริกกันเลยครับ มาตำน้ำพริกกะปิกันเลยครับผม ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกลงไปครับผม เสร็จแล้วก็โขลกครับผม ยองบางยองบางนะครับ ยองบางพริกกับยองบางกระเทียมให้ละเอียดนะครับ ยองบางนี่เป็นภาษาอีสานนะครับ แปลว่าจัดการนะครับ อะไรประมาณนี้แหละครับ อ่า เมื่อโขลกพริกกับกระเทียมนะครับ ไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่นะครับ หยาบๆครับผม แล้วแต่ความชอบนะครับ เดี๋ยวไปปรุงกันเลยครับผม ใส่น้ำตาลปิ๊บลงไปครับผม ใส่ให้มันโงยตุ๊บเช่นเคยนะครับ ลงไปในครก อ่า แล้วก็หยองบางมันเช่นเคยครับผม อ่า เสร็จแล้วก็ใส่กะปิลงไปครับผม กะปริมาณนะครับ ให้มันโงยตุ๊บเช่นเคยเข้าไปในครกนะครับ เสร็จแล้วก็หยองบางหยองบางเช่นเคยครับผม ให้มันเข้ากันนะครับหยองบางให้มันเข้ากัน โอ้หอมแล้วครับพี่น้อง ปรุงด้วยชูรสครับผม เสร็จแล้วใส่มะนาวลงไปนะครับ ต้องเอามะนาวลูกนะครับ มันถึงจะหอมครับผม บีบเข้าไปบีบเข้าไปแล้วแต่ความชอบนะครับหยองบางมันเข้าไปครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม เทลงถ้วยเลยครับ โอ้โห สีสัน เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย จวดจาดฟาดบึ้มครับผม รสชาติเจ้มจนครับ อันนี้ก็ผักบุ้งลวกนะครับ กินกับน้ำพริกกะปิ วันนี้เรามีผักหลายอย่างนะครับ อ่า เวลาลวกเราก็ต้องใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ อ่า เพิ่มความเงาของผักนะครับ แล้วจะทำไหมอ่า ไม่ดำนะครับ ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นฝักอีกานะครับ ฝักเพกา บักลินไม้บ้านเฮาครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวลุงเอ็กกับซิมงยตุ๊บฉาบน้ำมันนะครับ อ่าปลาทูทอดเราก็มีนะครับ กินกับน้ำพริกกะปิครับผม แซ่บๆครับ อ้าวเหลืองแล้วครับผม ตักลงจานเลยครับผมปลาทูทอด กินกับน้ำพริกกะปินะครับ รับรองอร่อยเจ้มจนครับผม ปลาทูเสร็จแล้วครับผม แล้วก็ฉาบผักเพกาต่อเลยนะครับ ใส่น้ำมันหน่อยๆนะครับ ผักเพกาเราก็จะโงยตุ๊บลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็ผัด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 ครับผมปรุงเครื่องด้วยน้ำปลากับชูรสนิดหน่อยนะครับผม อร่อยแน่นอนครับ กินกับน้ำพริกกะปิ อื้อหือสีสันน่ากินมากๆครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ตักลงจานนะครับ โอ้โห หอมมากครับผม เป็นตาแซ่บหลายพี่น้องเอ๋ย ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม กับข้าวของแอ๊กครับ วันนี้มีปลาทูทอดนะครับ มีผักเพกาฉาบหรือผักลิ้นไม้บ้านเฮาครับผม อ่าพริกกะปิก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ผักบุ้งลวกนะครับ อ่า หน่อไม้ดอง เอ้ย หน่อไม้ต้มนะครับ ก็อันนี้ไปเก็บมาครับผม ผักเป็ดทอดนะครับ ทอดเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ถ่ายตอนทอดให้ดูนะครับ นี่เป็นผักเป็ดทอดครับผม กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยแน่นอนครับผม อ่า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอ อ่า ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ อ่า เมนูไม่ออกมาบ้านลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับ กับข้าวเยอะแยะมากมายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ จวดจาดฟาดบึม รสเจ้มจนครับผม สวัสดีครับ